ายตัดไม้รู้เรื่องนี้ ก็นึกอิจฉาอยากได้บ้าง จึงไปยังริมบึงและทำขวานหลุดมือตกน้ำ เมื่อเทพารักษ์ปรากฏกายและงมขวานทองขึ้นมา ชายผู้นี้ก็รีบตอบว่าเป็นขวานของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความ สัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน จบแล้วค่ะ
อุ้ย โอเล่นอนฟังเลยเหรอ โอเล่นอนฟังเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมเยี่ยมจัง แล้วเล่านิทานจาก Google เหรอคะ เยี่ยม เล่านิทานจาก Google นะครับผม
สวัสดีค่ะพบกับหนูปูเป้นะคะ วันนี้หนูปูเป้จะพาพี่โอเล่ไปเดินเล่นค่ะ แล้วก็จะพาพี่โอเล่น้องปูเป้จะเล่านิทานให้พี่โอเล่ฟังด้วยค่ะ <laughs>
นิทานเรื่องอะไรคะ
นิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ค่ะ
ตกลงใครพาใครไปเนี่ย โอเล่หรือปูเป้เนี่ยเป็นคนพาเนี่ย
อุ้ยพี่โอเล่นำไปแล้ว
เขาจะไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ
นิทานพิเศษเรื่อง เทพารักษ์กับคนตัด
ใช่ มา ไปดูตรงนั้น ต้นหญ้าสวย มา
เวลาหนูเล่าหนูก็จะไปนั่งงาพี่โอเล่นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ฟังชัดๆค่ะ
เหรอคะ ไปเลย ไปกันแล้วนั่นน่ะ ไปแล้วพี่โอเล่ไปแล้ว แต่เวลาก่อนหนูที่หนูขึ้นหนูต้องไหว้
ไหว้ก่อน
อ๋อไหว้ก่อนไปเลย ไปเลยค่ะ <laughs> ยกสูงมากเลยอะ
อืม
เบนมาเบนมา มาเบนมา
เราเลยบอก
อืม
นิทานอีสปเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้
ดังๆดังๆอ่ะ
ชายตัดไม้คนหนึ่งทำขวานหลุด มือตกไปในบึงเขานั่งโศกเศร้าอยู่ริมฝั่งด้วยความเสียดาย เทพารักษ์สงสารจึงปรากฏกายขึ้นและ ช่วยงมขวานคืนให้ครั้งแรก เทพารักษ์งมเอาขวานทองคำขึ้นมาแต่ชายตัดไม้ปฏิเสธว่าขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้าหรอก ครั้งที่ส องเทพารักษ์งมขวาน เงินขึ้นมาให้ชายตัดไม้ก็ปฏิเสธอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายเทพารักษ์นำขวาน เหล็กเก่าคร่ำคร่ามาให้ชายตัดไม้ก็ดีใจมากที่ได้ขวานของตนคืนเทพารักษ์ชื่นชมความ ซื่อสัตย์ของเขาจึงมอบขวานทองคำ และขวานเงินให้ด้วย เพื่อนของชายตัดไม้รู้เรื่องนี้ ก็นึกอิจฉาอยากได้บ้าง จึงไปยังริมบึงและทำขวานหลุดมือตกน้ำ เมื่อเทพารักษ์ปรากฏกายและงมขวานทองขึ้นมา ชายผู้นี้ก็รีบตอบว่าเป็นขวานของตน เทพารักษ์
นิทาน
เห็นว่าเขาเป็นคน
จากโทรศัพท์นะครับ
โป้ปดโลภมาก จึงหายตัวไปทันที เพื่อนของชายตัดไม้จึงไม่ได้แม้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความ สัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน จบแล้วค่ะ
อะไรนะ ว่ายังไง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน
อุ้ย โอเล่นอนฟังเลยเหรอ โอเล่นอนฟังเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมเยี่ยมจัง แล้วเล่านิทานจาก Google เหรอคะ เยี่ยม
ตอบ
เล่านิทานจาก Google นะครับผม นี่ยุคใหม่นะครับ จาก Google เลยครับ search Google เลยนะครับผมจาก Google หรือจาก YouTube ก็มีนะครับ นิทานนะนิทานเด็กๆ ตอนนี้ก็มี แบบออนไลน์แล้วนะครับ โอเล่น่ารักจังเลย เนี่ยเขาก็กลับมาเป็น พี่ชายที่แสนดีน่ารักอีกนะครับ โอ้ กินหญ้านะครับ กินหญ้า โอ้ยชูน้องด้วย โอ้โห
สูงสูงจังเลย
เนาะ
หนูลงเลยได้ไหม
ยักษ์ตัวโตอะไรนะคะ
หนูลงเลยได้ไหม
โอ้ลงเลยค่ะ ขอบคุณคุณพี่เขาด้วยค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอบคุณนะ มีเสียงด้วย
มีเสียงเขาทำเสียงด้วย ก็นอนกินนะฟังนิทานไปด้วย นอนไปด้วย กินไปด้วย โอ้โห มีความสุขแท้
น้องปูเป้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย